สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกคำสั่งเบื้องต้นกันนะครับผมสำหรับเจ้าเฟรนช์บูลด็อกนะครับ ก็ท่าแรกก็คืออ่าท่านั่งนะครับผมก็เป็นไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือจะขอ ฝึกท่าขอมือนะครับผมมาดู ท่าทีของเจ้าปังๆนะผมว่าเขาจะ ทำทำท่ายังไงนะผมมีปฏิกิริยาไงมีปฏิกิริยายังไงนะครับผมมีแอคยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้อยู่กับปังๆแล้วนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ขนมพร้อมนะครับ อ่าครับผม ปังๆพร้อมนะครับ นั่งแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวท่านี้ก็ ให้ปังๆกินไปก่อน ไม่เอาลงนั่งลงนั่งลงก่อนเออ อืม ขอมือนะ ปังๆยังไม่เป็น ในท่าขอมือนะครับ นะ ขอมือหน่อย นี่นะ อ่าเก่งมาก ผมจะทำแบบนี้นะเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ถึงถึงตอนที่ว่าเขาเขายอมที่ ที่จะให้เราจับ ขาหน้าเขาสองข้างโดยโดยไม่ขัดขืนแล้วเราค่อยมาแบมือนะผมมาแบมือแล้วก็ให้เขาวางมือ กับมือเรานะครับผมให้ให้ให้เขาเอาขามาวางกับมือเรานะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้อันนี้สำหรับผมนะครับผมไม่รู้ว่าหลักการหรือว่าสูตรของพี่ๆน้องๆท่านอื่นนะครับผมมันเป็นยังไงนะผมก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยแนะนำแล้วก็สอนผมได้นะครับ อ่านั่งขอมือ นั่งแบบนี้ใช่ไหมอ่ะขอมือฝั่งนี้เออ เก่งมาก อร่อยเปล่า นั่งดีๆเดี๋ยวมานั่งพับเพียบนั่งดีๆลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน อ่าลุกขึ้นก่อน มานี่ เดี๋ยวมานี่เอาไหมเนี่ยนี่นี่นี่ เอานั่งดีๆก่อนเออนี่แหละเขาเรียกว่านั่งลูก ขอมือหน่อย มือนี้มือไหนมือนี้ มือนี้ เออเก่งมากเอา เคี้ยวบ้างดิลูก อย่ากลืนเลยดิมันติดคอ หืม อ่าขอมือ ไหนมือนี้ มือนี้ เออ อ่ะไป อืมอร่อยไหม นั่งดีๆขอมือก่อนมือ ไม่เอามือ ไม่เอาอ่านั่งลงถ้าถ้าไม่ขอไม่ได้กินนะ นะไม่ให้ขอไม่ได้กินนะ อย่ามาอีก พ่อหยิบไม่ถึงเนี่ยหยิบมือไม่ถึงเนี่ยอย่ามาอย่ามาใกล้ เอากินไหมเนี่ยนี่นี่กินไหมเนี่ย เอานั่งลงเออ ดี ขอมือนี่นี่มือนี่น่ะ เอากินไหมนี่เนี่ยอ่าทำไมไม่ให้พ่อจับล่ะ เอามือก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงไม่เอาเออดี อ่ามือ <laughs> จะลุกทำไมล่ะ <laughs> อ่ากินไหม นี่ อ่ามี นี่ขนมนะครับขนมของเขานะครับขนมของเขา เป็นรสตับนะครับรสตับ ว้าว อ่าครับผม อ่าครับผม อยากให้รีวิวนะครับผมติดต่อมาได้นะครับผม อ่านั่งลง อันเดียวพอนะอันเดียวพอแล้วลูกนะ มือก่อน เอาลุกทำไม อ่านั่งลง ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมสูตรผมนะครับทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมถึงว่าเขาจะ อ่าฝืนหรือขัดขืนก็ก็ตามนะครับผมแต่เขาก็รู้ว่า สิ่งที่เราจะทำ แล้ว เขายอมให้จับบ้าง เขายอมให้จับบ้าง เพื่อที่จะแลกกับการกินของเขานะครับผมเขาก็จะค่อยซึมๆไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็เขาก็จะยอมนะผม แล้วเขาก็จะคิดแล้วเขาก็จะรู้นะครับผมว่า ถ้าเขายกมือเขาก็จะได้กินนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้สูตรผมนะครับ อืม ขนมก็ไม่ต้องให้เยอะนะผมให้ทีละนิดนะผมเล็กๆนะครับเนี่ยเนี่ย แค่นี้พอนะฮะ ขอมือ วันนี้เออเก่งมาก เก่งมาก อร่อยไหมปังปังอร่อยไหม อ่ะขอมือก่อนอืมเออเก่งมาก ตอนนี้ก็ เรื่องการ การนั่งก็ถ้าเขานั่งแบบสบายๆนั่งนั่งแป๊บเพียบก็ให้เขานั่งไปก่อนนะครับ แต่เขายอมให้เราจับมือก็ก็โอเคนะครับ อ่าขอมือก่อน เออเก่งมากนะ อืม ขอมือก่อน มือ เออเก่งมาก พอนานๆเข้าครับผมหลายๆวันนะครับผมเอาฝ่ามือนะผมมา อ้อมข้างหลังอุ้งขาเขานะครับผม แล้วเราก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็ต่ำๆก่อนนะครับตอนตอนแรกก็ต่ำๆก่อน เดี๋ยวก่อนเอามือก่อน อ่า เก่งมากเลยปังๆอร่อยไหมลูก อร่อยไหมอร่อยไหมครับ ปังปังนี่ก็อายุห้าเดือนกว่านะครับ เห็นไหมเอามือ มือ เออนี่แหละลูกเก่งมากเลย อืมถ้าเป็นแล้วห้ามนั่งแบบนี้ลูกก็นั่งดีๆนะ อืมมันมันนั่งเหมือน เหมือนหมูนั่งอ่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวก่อนขอมือก่อนมือก่อน เออเก่งมากเลยปังปัง <laughs> ฝากด้วยนะครับผมถ้าถูกใจนะผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ แนะนำผมได้นะผมสำหรับถ้าใครมีวิธีอื่นนะครับผมเดี๋ยวก่อน ขอมือก่อนพ่อขอมือ เออนะครับผมเขาก็จะเริ่มยอมไปเรื่อยๆนะครับผมยอมแบบว่าให้เราช้อนแล้วก็ แล้วเราค่อยเพิ่มสเต็ปขึ้นสูงๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ อืมเสียงอะไร เสียงเหมือนหนูเลย ได้ยินเหมือนพ่อปะ เดี๋ยวก่อนขอมือก่อน มือก่อนเออเก่งมากเลย อืมโอเค ขอมือก่อนมือก่อนมือก่อนเออเก่งมากเลย อ่าครับผม ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ผมก็ไม่อยากให้เขากินเยอะนะครับผมเพราะว่ากินตามปริมาณน้ำหนักแล้วก็ช่วงอายุนะครับสำหรับขนมนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมเดี๋ยวก็ผมจะอัปเดตนะผมท่า ใหม่ๆไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ท่าที่ผมขอเนี่ยผมมาดู อี พี ต่อไปนะผมว่าปังๆนะครับผมจะ เป็นเร็วแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี นี้นะครับผมเม็ดสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ ปังๆขอมือหน่อยลูกอืมนี่เขาก็ยอมแล้วนะครับเนี่ยยอมแล้วครับผมถ้าทำบ่อยๆผมก็จะเพิ่มสเต็ปขึ้นเรื่อยๆนะผมแล้วก็เอามือสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมา ไม่มีแล้วลูกลุกขึ้นมา นี่ ไม่แล้วแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้ว มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ โอเคครับ ปังๆไปก่อนนะครับ ปังๆไปก่อนนะครับ <laughs> ว้าย <laughs> ว้าย